หมากแดงพี่น้องเอ้ย เคยกินบ่พี่น้อง แต่น้อยๆ ไปขึ้นเอามาผ่ากินดีๆ เด้พี่น้องเอ้ย หมากแดง ต้นแดงบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้นมัน ต้นไม้แดงนั่นละ สมัยเก่าเฮาไปเฮ็ดเสา เสาเฮือน โอ้ ดี มันเป็นแก่นแข็งดีพี่น้อง เสาไม้แดง ไม้แดงไม้ดู่ได้แต่เก่าเฮา อันนี้ขี่รถผ่านมาเห็นหมาก มันเป็นหมากซั่นดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ค่อยดกดอก แต่ว่าสูงพี่น้องเอ้ย พุ้น อยู่สูงๆ พุ้น เลยมายื้อเอาได้สองหมากนี่ล่ะพี่น้อง แต่ในสิบ่ค่อยเป็นปานใดดอก เบิ่งมันบ่ค่อยตึงพี่น้องเอ้ย กินแซ่บเด้ในมันทางในพี่น้องเอ้ย หมากแดงสมัยเก่าโบราณเฮา แต่น้อยๆ ไปหาขึ้นมาผ่ากิน โอ้ กินเล่นมันอยู่ แซ่บในมันทางใน กินแล้วเก็บเปลือกมันไว้พี่น้องเอ้ย เปลือกมันนี่เอาอัน มันแห้งเอาไปดังไฟพี่น้อง โอ้ย เป็นถ่านดี ลุกดีพร้อมพี่น้องเอ้ย แจ๋วเลยเด้นี่ หมากแดง หมากไม้อีสานบ้านเฮาพี่น้อง เก็บฝากพี่ต้อนน้องบ้านเฮา จะเอามือผ่าลงว่าสิมีในบ่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้